สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง จัดกิจกรรมวัดผลและประเมินผล การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัว และศูนย์การเรียนรู้โดยบุคคล ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมจะนำทุกท่านไปชมบรรยากาศการประเมิน และรับฟังทัศนคติจากผู้บริหารการศึกษา ศึกษานิเทศ ผู้ปกครอง นักเรียน ว่าการจัดการเรียนรู้โดยครอบครัว และศูนย์การเรียนรู้มีดีอย่างไร และทำอย่างไรให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุข ไปรับชมกันครับ
ครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับเป็นการวัดและประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัวนะครับรวมไปถึงการจัดการศึกษาโดยศูนย์การเรียนของผู้เรียนที่อยู่ในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสองนะครับวันนี้กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาและกลุ่มนิเทศได้บูรณาการการทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดการวัดและประเมินผลผู้เรียนให้สอดคล้องตามแนวทางของการจัดการศึกษาโดยครอบครัวนะครับซึ่งสำนักงานเขตให้ความสำคัญกับการที่ผู้ปกครองที่มีความพร้อมเนี่ยสามารถจัดการศึกษาได้ที่บ้านด้วยตนเองนะครับเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ กับปราชญ์ชุมชนหรือกับผู้ปกครองที่มีศักยภาพในการจัดการศึกษานะครับซึ่งในแต่ละปีนั้นนะครับทางครอบครัวและก็ทางสำนักงานเขตก็จะมาร่วมกันจัดกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นการวัดและประเมินผลขึ้นในในภาพรวมที่สำนักงานเขตนะซึ่งก็จะเป็นการนำเสนอในรูปแบบที่หลากหลายนะครับตามสภาพจริงซึ่งสำนักงานเขตก็ให้ความสำคัญกับการนำนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เรื่องของการเรียนดีมีความสุขเพราะฉะนั้นการเรียนที่บ้านเนี่ยรวมไปถึงการนำผู้เรียนมาวัดและประเมินผลที่สำนักงานเขตนั้นก็ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของเด็กมานำเสนออย่างมีความสุขด้วยนะครับวันนี้ก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายในพื้นที่ของสำนักงานเขตนะครับมีหลายกลุ่มด้วยกันทั้งมีการนำเสนอเรื่องรูปแบบของการแสดงออกซึ่งความรู้ความสามารถที่ได้ เรียนที่บ้านนะครับรวมไปถึงในในมิติต่างๆที่เป็นความสามารถของเด็กอย่างแท้จริงนะครับก็เขตเน้นย้ำว่าให้ความสำคัญกับการศึกษาที่มีความหลากหลายนะครับแล้วก็ ช่วยกันในการดูแลกำกับให้เกิดมาตรฐานที่ดีของการศึกษาไทยต่อไปครับ
ค่ะในส่วนของบทบาทของศึกษานิเทศนั้นเรามีส่วนร่วมกับกลุ่มส่งเสริมตั้งแต่เริ่มต้นโดยตั้งแต่หนึ่งประชุมสร้างความเข้าใจในการเขียนแผนนะคะบ้านเรียนจะจัดการศึกษาได้ต้องมีแผนการจัดการศึกษาของแต่ละบ้านนะคะทั้งนี้เมื่อให้ความรู้ให้ความเข้าใจแล้วเมื่อบ้านเรียนเขียนแผนมาเพื่อเสนอให้กับจังหวัดอนุมัติก็ต้องผ่านสำนักงานเขตทางทีมศึกษานิเทศก็จะช่วยอ่านแผนนะคะในระดับปฐมวัยในระดับขั้นพื้นฐานเราจะมีศึกษานิเทศเฉพาะทางช่วยดูแลแผนของบ้านเรียนเพื่อให้ จังหวัดได้อนุมัติแผนหลังจากนั้นเมื่ออนุมัติแผนและบ้านเรียนจัดการเรียนรู้ตามที่ตัวเองเสนอตามแผนแล้วทีมศึกษานิเทศให้ลงนิเทศติดตามว่าเป็นไปตามแผนที่ท่านจัดหรือไม่ เมื่อจัดการศึกษาเรียบร้อยแล้ว อย่างเช่นวันนี้เราก็มีการวัดประเมินผลร่วมกัน ระหว่างกลุ่มนิเทศและกลุ่มส่งเสริมนะคะ หรือแม้กระทั่งระหว่างการจัดการศึกษาบ้านเรียนบ้านไหนที่มีปัญหา หรือมีข้อสงสัยก็สามารถมาปรึกษาศึกษานิเทศได้ รวมถึงการประสานกิจกรรมระหว่างโรงเรียน เช่นบ้านเรียนบอกว่าอยากจะเรียนวิชาพละกับโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้ก็มาประสานได้ที่ศึกษานิเทศ จะเห็นว่าศึกษานิเทศมีส่วนร่วมกับกิจกรรมบ้านเรียนตั้งแต่ต้นนะคะจนกระทั่งจบค่ะ
ค่ะในส่วนของกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา มีหน้าที่รับผิดชอบเป็นผู้รับผิดชอบหลักนะคะในการส่งเสริมสนับสนุนให้ มีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัวในปีการศึกษาที่ผ่านมา ผู้ผู้จัดการศึกษาโดยครอบครัวเนี่ยก็สามารถจัดการศึกษาให้บุตรหลานได้ตรงกับความต้องการทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีความสุขในการเรียนพบว่าจะได้พัฒนาตนเองตามความสนใจนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสในการนำเสนอแสดงผลงานในวันนี้นะคะ ในภาพรวมของการ สำรวจความคิดเห็นหรือ ประเมินจากการมาติดต่อผู้เรียนแล้วก็พวกครอบครัวเนี่ยมีความพึงพอใจในการได้รับโอกาสนะคะในการจัดการศึกษาให้กับบุตรหลานของตนเองเพื่อที่จะให้เป็นไปตามความต้องการและวัตถุประสงค์ของครอบครัวและนักเรียนผู้นั้นนะคะ
ค่ะก็เหตุผลที่ให้ลูกมาเรียนโฮมสคูลนะคะก็เพราะว่าเด็กแต่ละคนมีความแตกต่างกันแล้วก็มีความสามารถ เฉพาะด้านแตกต่างกันนะคะก็เห็นแววของลูกก็คือเด็กจะมีความสนใจแต่ละอย่างก็คืออยากจะมุ่งเน้นให้ลูกแบบดีแบบเด่นด้านใดด้านหนึ่งไปเลยค่ะก็เลยมุ่งเน้นในการทำโฮมสคูลเพราะว่าจะได้มีเวลาเต็มที่ในแนวทางที่ลูกชอบแล้วก็ที่ลูกสามารถแบบ พุ่งไปข้างหน้าได้อะค่ะ
อันนี้เป็นไฟเลี้ยว รถจักรยานครับ เวลาจะเลี้ยวก็กด B เป็นไฟเลี้ยวขวา A เป็นไฟเลี้ยวซ้ายครับ แล้วก็จะมีไฟ daylight ด้วยครับ
หนูมีความสนใจที่อยากจะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยค่ะ
หนูฝึกซ้อมยังไงบ้างคะ
ฝึกซ้อมว่ายน้ำทุกวันเลยค่ะ หยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียว เช้าเย็นเช้าเย็นเลยค่ะ
รางวัลที่ภูมิใจที่สุดคือ
เหรียญที่ห้อยอยู่นี่ค่ะ เป็นเหรียญระดับประเทศ
ครับสาเหตุที่ พาน้องมา เรียนโฮมสคูลแล้วก็ตัดสินใจมาว่ายน้ำเนื่องจากว่าต้องการ ความเป็นเลิศ ฉะนั้นการที่จะเป็นเลิศก็ต้องมีเวลาเรื่องของการฝึกซ้อมแล้วก็มีเวลาในเรื่องของการพักผ่อนในเรื่องของการ บริหารจัดการเกี่ยวกับการพัฒนาตัวน้องให้ดี กว่า หลายๆคนหรือทำให้ครอบคลุมทุกมิติสำหรับการที่จะก้าวสู่ความเป็นเลิศในเรื่องการว่ายน้ำครับ
หนูมีความสนใจในด้านการปั้นด้านอาร์ตและก็หนูก็ได้ปั้นนำมาขายใน Shopee ด้วยค่ะ
เอ่อวันนี้ผมเอาเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีและก็บริษัทส่วนตัวครับผม เออผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสนใจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ เออก็ก็จะประมาณประกอบคอมพิวเตอร์ชอบเกี่ยวกับไอทีครับผมแล้วก็ จนได้มีโอกาสมาจับ คริปโตเคอเรนซีครับเห็นว่ามันไม่ได้ยากมากแล้วก็ สามารถสร้างรายได้เอ่อได้ตั้งแต่เด็กครับผม แล้วก็ส่วนบริษัทเป็นบริษัทเกี่ยวกับเป็น marketing ออนไลน์ครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่จะ เอ่อยิง ad อย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับการโปรโมท แล้วก็เอ่อ ตอนนี้จะช่วยเกี่ยวกับงานกุศลซะส่วนใหญ่คือผมเกี่ยวกับการ เอ่อเรียกบริจาควัดอย่างเงี้ยครับหรือว่า เอ่อเป็นกระบอกเสียงให้กับวัดเงี้ยครับ
ที่ท่านได้รับชมไปคือการจัดการศึกษาโดยครอบครัวและศูนย์การเรียนรู้โดยบุคคลที่จัดโดยสพป.เชียงใหม่เขตสองครับที่สร้างความรู้ได้มาตรฐานสร้างความสุขให้กับนักเรียนและครอบครัว ในครั้งต่อไปสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสองจะนำผลสำเร็จของการจัดการศึกษาเรื่องใดมานำเสนอแก่ทุกท่าน โปรดติดตามตอนต่อไปครับ
เรียนดีมีความสุข